แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้ของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่10นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนไหเด่น2วิ่ง2รูด2นะคะ เจาะ2 3นะคะ เข้า ตัวกลับนะคะ32นะคะเซียนก็ให้แนวทางนะคะ มาแล้วนะคะ อ่ะตามกันต่องวดนะคะงวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังนะคะ งวดที่นะคะผ่านมานะคะของเซียนนะคะเข้าเด่นในตารางนะคะ273เนาะนะคะ ชุดเด่นนะคะของเซียนใบนะคะ เอ็ดคอตัวเลขของเซียนเพิ่มนะ สถิติเก่าแล้วนะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนให้จับ นะคะ จับเด่นในตารางนะคะที่ นี่นะคะ23นะคะเด่น2วิ่ง2หลุด2นะคะเข้าตัวกลับนะคะ32นะคะวันนี้เซียนให้เด่น8นะคะเด่น8รองที่เลข6นะคะส่วน บ้านเซียนนะคะ ปังทุกงวด นะคะ ID ไลน์นะคะ2565นะคะเอ็มออนนะคะ เด่น โอ้ยปัก งวดนี้มีเบิ่นมาเนาะของเซียน มีเบิ่น66เบิ่น66และ22เด่น8นะคะเด่น8งวดนี้เด่น8เด่น8นะคะรองที่เลข68 860ฝั่งนี้ดีกว่า860นี่เด้อนะคะเลขเด่นเซียนนะคะ แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ8 ปากกากระเบิดมึกเราบ่ได้ไปซื้อจ้ะ จับนะคะ860นะคะ362นะคะหรือว่า5 258ประมาณนะคะเลขกลุ่ม8582 5826 6260นะคะ ชุดวินเนาะวินมี8มี5มี6มี2มี1นะคะ แล้วต้องใส่อีก1ตัวพอดีเนาะจับ3ตัวนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าก่อนเด้อนะคะเซียนเพิ่นจะจับให้ยูเอสมาหลายตัวนะคะ ถ้าเกิดไอ้ของเซียนนี่ถ้าเอาเลขเด่นนะคะมาใส่ เป็นวินนี่เข้าทุกงวดเลยนะคุณผู้ชมนะคะเข้าถึง3ตัวเลย ท่านว่ามันหลายนะคะแต่ว่างวดหน้าจะขอไหมนะคะขอเอามาจับวิน3ตัวเนาะนะคะ มาสังเกตเบิ่งเวลาออกมาแล้วนะแอดกลับไปย้อนเบิ่งสูตรของเรานะโอ้ยเข่านะคะมันให้หน่อยตัวนะคะ วิน3ตัววิน3ตัวเนี่ย เข่าตลอดเลยของเรา3ตัวนะคะ362 860 285ให้มาแปลกๆให้2622 คือในสูตรนะแต่แอดไปลงออกมาหลายตัวนะคะ ตัวบนนะคะ3คู่ 028605นะคะชุดวิน4ตัวนะคะ ชื่นชอบ นะคะแนวทางนะคะของเซียนใบ้นะคะตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะ แนวทางของเซียนวันนี้นะคะเด่น 8นะคะรองที่เลข5รองที่เลข6นะคะ นะคะเลขล็อกดาวเด่นนะคะ เลขลาวนะคะฟัน2นะคะวิ่ง2รูด2นะคะอันนี้เป็นชุดคัดมานะคะก็มาชนกับของเซียนใบเราของเซียนใบก็มี2นะคะ2มี2อย่างของเซียนใบ202ชุดเลขดาวเด่นนะคะฟัน2วิ่ง2รูด2นะคะแล้วก็ เน้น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 นะคะ เด่น3ตัว622 625นะคะ527ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะวันนี้ก็ให้เฮงให้ปังนะคะแนวทาง ของเซียนใบ้นะคะแล้วก็ชุดของแอดนะคะ เด่น2วิ่ง2นะคะรูด2ฟันนี่6226นะคะ